สวัสดีครับ เราก็มาพบกับคลิปเฉพาะกิจเนาะวันนี้เป็นวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 นะครับ วันที่ถ่ายทำก็เพื่อจะให้ทัน Happy Birthday Harry Potter ในวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ เป็นคลิปเฉพาะกิจเลย ปกติเราจะไม่ลงคลิป วันจันทร์นะครับ ก็ปกติก็จะเป็นวันอาทิตย์กับวันพฤหัสนะครับ อันนี้ก็ พิเศษนิดนึงสำหรับ แฟนๆ Harry Potter นะครับ เนื่องจากว่ามีคนขอ ให้อัปเดตมะละกอฮอลแลนด์ที่ปลูกให้ดูบ่อยๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ ต้นนี้ต้นแรก นะครับ เป็นต้นที่เราเก็บเกี่ยวได้อยู่ตอนนี้นะ ก็เป็นต้นที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้วแหละ เนื่องจากผ่านฤดูแล้งมาอันโหดร้ายที่ผ่านมานะครับทำให้ต้นนี้ไม่ค่อยโต แล้วก็พอโตก็ยืดขึ้นมาแบบนี้เลย ก็คิดว่าปีหน้าก็คงต้องตัดทำสาวสักครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็มะละกอเขาเรียกว่าขาดคอนะครับ แล้วก็ขึ้นไปนู่นเลย ต้นก็เล็กนะครับ ก็อันนี้เป็นต้นหนึ่งต้นแรกนะครับ แต่ว่าก็เก็บไปได้4ลูกแล้วนะ ตอนนี้เก็บลูกขนาดประมาณครึ่งโลครับ4ลูก ต้นต่อไปนะครับ เป็นมะละกอรุ่นเดียวกัน ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เป็นมะละกอรุ่นเดียวกัน เราเคยตัดไว้เมื่อ ปีที่แล้วแหละนั่นนะ ตัดไว้เพื่อเอายอดนะครับ เอายอดมาทำอะไร เอายอดมาเพื่อที่จะทดลองเป็นครุกเป็นอะไรดี เนี่ยครับ เอามาฝึกเสียบยอดเป็นต้นแบบเสียบยอดนะครับ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหา สร้างเองก็ได้นะครับ อันนี้เป็นต้นกระเทยนะครับ ต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่เรียกว่าเป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ คัดเพศเองทำเองเรียบร้อยนะครับ เป็นต้นกระเทย นะครับ แต่ว่าช่วงแล้งที่ผ่านมาก็ออกดอกคล้ายๆตัวเมียเยอะเหมือนกัน เด็ดทิ้งไปเยอะนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะแบบนี้ครับ เนี่ย แต่อันนี้รู้สึกว่า มันจริงๆมันเป็นดอกกระเทยนะ แต่มันเป็นทรงตัวเมียป้อมๆ ก็เลยต้องเด็ดทิ้ง ไปนะครับ อันนี้เป็นต้นที่เพาะเมล็ดนะครับ แต่ว่าคัด แยกมาเนี่ยครับ พอมันโตระดับหนึ่งก็จะมีดอกประมาณแบบนี้นะครับ ต้นต่อไปนะครับ เป็นต้นที่3อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นต้น คัดเพศมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ต้นที่บอกว่ามันมีปัญหาก็ดอกจะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับที่ว่า ดอกทรงตัวเมียก็จะคล้ายๆอย่างนี้ครับ แบบนี้เจอก็เด็ดทิ้ง นะครับ จะไว้เฉพาะดอกที่เป็นโคแบบนี้ครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดอกทรงยาวแบบนี้จะไว้เนี่ย พวกนี้ก็ผ่านแล้งมาอย่างทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ เป็นดอกแบบตะเกียครับ ที่เด็ดทิ้งไปตะเกียครับ เต็มไปหมดในช่วงประมาณเดือน2เดือนนะเนาะ อันนี้นะครับก็เป็นอีกต้นจะมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็เป็น ต้นที่ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านแล้งมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีทรงดอก เนี่ย ทรงดอกแบบนี้เหมือนกันนะครับ ที่เรากำจัดทิ้งนะครับ เนี่ย ให้ดูเห็นไหมครับเนี่ย ก็ต้องเอาออกนะครับ ดอก ถามว่า มันเสียตรงไหนก็คือมันก็ไม่ค่อยจะติดนะครับ ลูกที่ไม่สวยก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม อันนี้นะครับเป็น3ต้นที่ เป็นการคัดเพศนะครับ เพาะแล้วก็คัดเพศ เนี่ยครับเพาะใส่ถุงแบบนี้ครับ พอมันมีดอกก็เอาดอกไปเด็ดไปผ่าดูนะครับ ว่าเป็นต้นเป็นดอกกระเทยหรือเปล่า นะครับ ถ้ากระเทยก็คุณผ่าน ถ้าเกิดไม่ใช่กระเทยก็ คุณมีสิทธิ์ได้ไปเป็นต้นตอ ถ้าเป็นต้นตอไม่ได้ก็คือตายอันนี้นะครับ เป็นต้นที่ เพิ่งสั่งมาจากร้านทวีศักดิ์ปาปายาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกแต่ว่าสั่งกับทางร้านเขา อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ นอกจากต้นนั้นเป็นต้น ที่ปลูกใหม่ต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นที่สั่งมารอบเดียวกันปลูกใหม่อันนี้นะครับ แต่ก็ปลูกที่หลังเนาะ เนื่องจากว่า ขี้เกียจทำหญ้านะครับ บางทีร้อนๆเงี้ย นะครับ ก็บางทีร้อนๆด้วย หาน้ำมารดจากไหนไม่รู้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยช้าไปอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ ปลูกในช่วงที่ขาดดินพอดีนะครับ ก็ปลูกไว้ทั้งอย่างนั้นเลย มันก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าจะแกรนๆไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว ขายผลผลิตได้ค่อยซื้อดินมาเติมให้ก็แล้วกัน เนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ